มูมุย
ครับ
ก็คือคำพูดมันก็คงคล้ายๆกันนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าฟังมาแรกเลยโอ้เหมือนเหมือนขอโทษนะ
อืม ครับ
มันเหมือนว่าเอ๊ะ เหมือนไม่ใช่เหมือนไม่จริงอะไรเงี้ยเหมือนเออแต่จริงๆแล้วคำพูดนั้นใช้แบบเดียวกันได้เลย
ครับ ครับ
เพราะว่า อ่า ปกติขอโทษเนาะอย่างดาราเนี่ยที่เขาไป เข้าคลินิกจากดาราเมื่อก่อนที่เขาไม่ค่อยสวยนะฮะเพราะตอนนี้มันจะมีคลินิกที่ไปเสริมความงาม
ครับ เสริมความงาม
หน้าตาผิวพรรณเขาก็จะดีขึ้นมาแต่นั่นคือขนาดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเลขใช้จ่ายค่าใช้จ่ายทำตรงนี้
หลักแสน
น่าจะเป็นแพง
หลักแสนนะ ผมผมเคยไปของเจ้าหนึ่ง
แต่ถ้า
เอ่อ คำนวณ คอสต์ มาแล้วเนี่ย สามแสน กว่าบาท
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ไม่รู้หรอกคิดว่าคงจะแพงน่าจะเป็นหมื่นหลายหมื่น
ครับ
แล้วเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยฐานะอย่างเงี้ยคิดว่าคงไปตรงนั้นไม่ได้หรอก แล้วทีนี้เออ คิดจริงๆแล้วเราฐานะขนาดเนี้ย สามารถที่ว่าจะซื้อไอ้ในสาหร่ายในในลิโมมุยในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมันคุ้มไหมคุ้ม
มันยิ่งกว่าคุ้มเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
มองแล้ว
ค่ะคุ้ม
อืม
มันดีจากภายในสู่ภายนอกอะไรเงี้ย
อืม ก็คือตอนนี้ก็คือทานกันทั้งบ้านเลย สี่ คน
ค่ะ
พ่อแม่แล้วก็ลูก สอง คน
ค่ะ
ถูกไหมครับ?
เพราะแฟนเป็นเบาหวาน
อืม
แฟนเป็นเบาหวานนี่ มี ช่วงก่อนที่จะไปหลังไหว้พระจันทร์เนาะ
ครับ
ขาเขาเป็นแผลตรงหน้าแข้งนะสามจุด
อืม
แล้วคนเป็นเบาหวานนี่จะชาแล้วไม่ไม่ไม่รู้สึก
ครับ
มันรู้สึกอีกทีคือ เป็นเยอะแล้วบวมแล้วเดินแล้วเจ็บแล้ว
อืม ครับ
ก็ให้ไปหาหมอก็ไม่ไป อ่าจริงๆแล้วให้ทานสาหร่ายลิมูมุยเขาก็ไม่ทานเพราะว่ากลัวต้องมา เอาเงินมาช่วยจ่ายค่าสาหร่าย
<chuckles> อ๋อ เป็นงั้นไป
ค่ะ
อะฮะ
สุดท้ายก็คือ
สุดท้าย
มันบวมบวมแล้วเดินไม่ได้บวมแดงเลยนะฮะบวมตั้งแต่ใต้หน้าแข้งนี้ลงไป
ครับ
ที่เท้านี่คือบวมมาก
อือฮึ
ผลสุดท้ายอ่ะ ให้ทานสาหร่ายเขาก็ไม่ทาน งั้นก็ขาใครขามัน
อือฮึ
หมายความว่าอ่าถ้าโดนตัดขานี่ก็คือขาใครขามัน
ครับ
อันนี้คือพูพูดเรื่องความจริง
ครับ
แล้วข้างบ้านเขาก็ยายแกมาเห็นแกมาดูนะแกบอกแกเห็นแล้วแกก็ตกใจ แกบอกไปพูดขู่เขาทำไมบอกไม่ได้ขู่ยายเนี่ยนี่คือเรื่องจริง
อา <chuckles> นี่คือความจริง
บวมแดงลักษณะแดงนี่คือลักษณะจะเป็นหนอง ค่ะ
คือเหมือนกับติดเชื้อแล้วว่างั้นเถอะ
ค่ะเพราะตรงหน้าแข้งมันติดเชื้อง่าย
ใช่ไหมครับ? อืม ใช่ ๆ
ติดเชื้อง่ายก็ผลสุดท้ายไม่มีทางเลือกขาใครขามันเดี๋ยวโดนตัดขาก็คือขาไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวก็รู้เองอะ เขารู้เอง <chuckles>
ไม่เกี่ยวกัน
ครับ
เขาก็เลย ผลสุดท้ายต้องยอมมาทานตัวนี้เพราะให้ไปให้ไปหาหมอไม่ไป
อ๋อ
ทานอยู่สามวัน
สาม วันเองเหรอครับ ผลเป็นไงครับ?
ยุบลง
ขาที่บวมยุบลง
เท้าฮะเท้า เพราะมันบวมตั้งแต่ใต้ใต้หัวเข่าลงไป
อ๋อ ครับ
มันติดเชื้อ
ยุบลงเลยเหรอครับ
เท้า ยุบ
สาม วัน
ค่ะ
ยืนยันเลยว่า สาม วัน
ยังไม่ยุบหมดนะคือรู้ว่ายุบลงอ่า
เออแต่คือมันเห็นชัดเลยว่ามันยุบลง
อ่ายุบลง
อ๋อ แล้วใช้เวลากี่วันยุบลงแบบ
น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
คือตอนนี้ขา
ปกติ
ปกติเลยไม่ต้องตัดแล้ว
เพราะจริงๆอ่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาที่ผ่านมาก็คือจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพไปแต่งงานหลาน
ครับ
ก็งานที่ว่านี่แหละ
อา
เพราะจริงๆแล้วถ้าไม่เจอสาหร่าย ลิมูมุยตัวนี้ อ่าที่บ้าน แม้แต่ตัวพี่เองก็คงจะไม่ได้ไป
<chuckles> ครับ
เพราะว่า ต้องเข้าโรงพยาบาลถูกไหม
อือฮึ
ต้องเข้าโรงพยาบาลต้องไปดูแลกัน
ครับ
ก็คงไม่ได้ไป
โอ้โฮก็เลยกลายเป็นเอ่อครอบครัว Limumui ไปเลย
<laughs> ค่ะ
อ๋อแล้วเอ่อตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่
ค่ะ
ทานวันละกี่ครั้งครับ
อ่า ถ้าอย่างตัวพี่เองนี่ก็คือ
ครับ
ตอนนี้ทำงานเยอะต้องอัดสามเวลา
สามเวลาเลยเช้ากลางวันเย็น
อืมเช้าเช้าเช้าเอาก่อนตอนเช้าก่อนอาหารมื้อเช้าก็ตอนสิบโมง
หรือเช้าเย็นก่อนนอน อา
แล้วก็หลัง หลังอาหารเย็นประมาณ อ่าแล้วแต่บางทีก็สองชั่วโมงบางทีก็อาจจะช้ากว่านั้นเพราะบางทีลืมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ลูกชายก็ ก็เหมือนกัน
อืม
เพราะว่า เพราะเบรกเขาแล้วเขาไม่ยอมหยุด
<chuckles> ก็คือเห็นผล
แต่ถ้าถ้าอย่างอย่างแฟนนี่ก็ตอนนี้จะยี่สิบซีซีตอนเช้า
ครับ
เย็นก็ยี่สิบซีซี
อือฮึ อ๋อแล้วแบบนี้เดือนหนึ่งสั่งกี่ขวดครับเนี่ย
อ๋อส่วนมากไม่ได้นับอะค่ะ เพราะว่าจะส่วนมากจะไม่ค่อยได้นับคือ
<chuckles> ก็กินไปเรื่อยหมดก็สั่งหมดก็สั่ง
ไปเรื่อยๆหมดก็หยิบมาใหม่
อ๋อ <chuckles>
<laughs> หมดก็
โอ้แล้วยิ่งมีศูนย์ที่ บ้านแม่แต๋วตอนนี้สะสะดวกเลย ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ก็คือสั่งได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อ๋อ โอเคเอ่อทีนี้สรุปก็คือตอนนี้สุขภาพร่างกายก็คือแข็งแรง แล้วไวรัสวีเป็นไงครับ
อ๋อจริงๆหมอนัด วันที่ สิบสองกันยาเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ไป
ครับ อืม
<laughs> ไม่ไปฮะ
แหม่เสียดายเราจะได้คือจะได้ดูผล หมอว่าเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหม
เอ่อทำไมถึงไม่ไปรู้ไหมฮะคือแข็งแรงแล้ว
ครับ
ที่ที่ไม่ไปเนี่ยเพราะว่าแข็งแรงแล้วเพราะว่าพวกนี้เขาจะเฝ้าอาการ
อืม
อ่านะ อ่าดีขึ้นไหมน่าจะดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันจะรู้ต้องรู้ตัวถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะชีวิตเราอยู่กับเราเนาะร่างกายเรา
ฮะ อ่าความรู้สึกหรือว่าความอ่าอะไรพวกนี้มันจะอยู่กับเราอยู่แล้วเรารู้ว่าเออมันดีขึ้นเราเราก็จะรู้อยู่แล้ว
ครับ อืม
ถ้าถ้าพอไปเนี่ยมันก็จะ ค่าหมอก็พันกว่าบาทแล้วเนี่ย
โอ้โฮเอามาซื้อยาเอามาซื้อ Limumui กินดีกว่า
ค่ะ ก็
<chuckles>
อ่ารวมค่ารถ ค่าหมอ มันก็จะตกอยู่ประมาณ สามพัน
อื้อฮือซื้อได้เกือบสองขวดเลยเติมอีกพันกับเติมอีกพันหนึ่ง
ฮะ ค่ะ ก็เลยไปฮ่องกงไปเซินเจิ้นเลยไอ้ค่าหมอเนี่ยฮะก็เลยไปซื้อกำไลหยกมา
อ๋อ
ค่ะเพราะว่า พวกนี้เขา หายหรือไม่หายเนี่ยคือไม่ได้ไปสนใจตรงนั้น
ครับ
สนใจรู้รู้แต่ว่าตัวเองดีขึ้นแล้วแข็งแรงแล้ว
อา
ฮะถ้าไม่แข็งแรงนี่สิต้องไป
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าไม่แข็งเนี่ยต้องไปอันนี้มันรู้ตัวเองแข็งแรงแล้วโอ้มันได้เยอะมาก
ยังไงบ้างครับ?
อ่าจริงๆเมื่อก่อนก่อนหน้านี้คือกระดูกเวลานั่งหรือว่านอนเตียงเนี่ยเวลาลุกขึ้นมากระดูกมันก็จะดังก๊อกแก๊บเพราะว่าไปวัดมวลกระดูกมา
อืม
สามครั้งแล้วคือกระดูกบางเริ่มบาง
เหมือนเหมือนไขข้อมันแบบเริ่มจะไปแล้วใช่ไหมครับ?
กระดูกด้วย
อืมเปราะ
กระดูกด้วยฮะ ไขไขข้อด้วยมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้ว
ครับ
เพราะว่ากระดูกเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืม
แล้วก็ จริงๆปลาร้านี่ก็ทานมาตั้งแต่เด็กกันเนาะ
อืม
ปลาร้าเนี่ย
ของหมัก ว่างั้นเถอะ
ตุ่มมันก็ขึ้น
เหมือนมีอาการแพ้ด้วยใช่ไหมครับ?
ค่ะ แพ้
อืม
ตอนแรกก็เข้าใจว่าแพ้แพ้ไอ้น้ำต้มสารตะกั่วที่อยู่ในหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวอยู่ในลำไส้เยอะเกิน
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
มันตุ่มมันขึ้นมันเต็มไปหมดนะฮะขึ้นคือเกาตรงไหนสมมติเกาตรงนี้มันคันนะฮะ
ครับ
เกามันก็จะเปิ้ลใหญ่ขึ้นมา
อืม
ตุ่มใหญ่ขึ้นมา
คือเรียกว่ามีอาการเหล่าเนี้ยเสริมมาด้วยกับการที่เราป่วยเป็นไวรัสบีเนี่ย
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะพวกนี้มันเกี่ยวกันอยู่แล้วเนาะ
คือดับเบิลเลย ครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้พอทาน เริ่มทานแล้วก็ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
แข็งแรงขึ้น
ตอนนี้ทานปลาร้าได้แล้ว
อ๋อ ทาน ยัง ยังทานอยู่
ฮะ
อ๋อ แต่ทานได้ไม่กลัว เพราะมีลิมูมุยมาช่วยแล้ว
อ๋อไม่เป็นแล้วตุ่มไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะมันจะขึ้นหมดอะหลังก็ขึ้นเอวก็ขึ้นขอโทษนะหน้าอกมันก็ขึ้น
อืม ครับ โอ้โฮ ก็คือว่าเหมือนลิมูมุยมาช่วยบล็อกไว้เลย
โอ้โหตัวนี้สุดยอดเลยอันนี้นี่บอกตรงๆนะเพราะว่าจะเป็นคนที่ว่าลองมาหลายตัวแล้ว
อืม ครับ อย่างงี้คือ
ทุกยี่ห้อเดี๋ยวมี บริษัทไหนบ้างที่ไม่มีชื่อนี้นามสกุลนี้สมัครไป
อ๋อ ครับ ก็คือเหมือนกับ
คงจะมีไม่ไม่น้อยเท่าไหร่
ไม่ไม่เจอกับตัวนี่ไม่รู้เลยใช่ไหม ถ้าไม่ ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองจะไม่รู้เลยว่าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้ฮะ
ใช่ไหมครับต้อง
ค่ะ
ต้องให้ลองแล้ว
เพราะว่า อ่ายังอันนี้น่าจะเป็นบุญด้วยเนาะ
ครับ
บุญที่เชื่อที่เปิดใจ
ครับ
ถึงตอนแรกไม่ฟังไม่ค่อยฟังด้วยความเอ่อ ไม่
เกรงใจ
อาเกรงใจ
<chuckles>
แต่ทีนี้ อ่า ตอนหลังมาก็เออเดี๋ยวโทรโทรสั่งมา
ครับ
ก็ถือว่ามีบุญนะฮะ
ครับ
จริงไหมคะถ้าไม่มีบุญนี่ก็เออไม่เชื่อก็ก็
ก็คงผ่านไปเลยอะ
ซาวต่อไป อ่ะไปซาวตัวอื่นต่อไป
อา
ไปหาหมอไปอะไรอย่างเงี้ย
โอเค แต่คือมาเจอ Limumui นี่ก็หยุดแล้ว อยู่ตรงนี้แล้ว
น่าจะอยู่เพราะว่า
อืม
ไม่ใช่น่าจะอยู่แต่จริงคำพูดที่ไม่น่าไม่น่าจะใช่พูดคำนี้ น่าจะหยุดหยุดกินตัวนี้ตัวเดียวคือ
นี่แหละใช่เลย
ใช่เลยฮะเพราะว่ายอมรับไม่เคยเจอมาก่อน
<chuckles> อืม
ฮะ เท่าที่ผ่านมานี้ ที่ที่ที่ซื้อกินมาเนี่ยซื้อมาหลายตัวแล้ว
ครับ
ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้อย่างนี้
อืม จะเรียกว่าเป็นความมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้นะครับ
โอ้สุดยอดจริงๆเพราะว่า
อืมถ้า ถ้าอยากจะขอบคุณแม่แต๋วนี่จะฝากผ่านทางรายการยังไงบ้างครับ?
โอ้ก็ขอบคุณเขานะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเขาไม่มาตรงนี้ไม่มาไม่มา อ่าแนะนำหรือว่าอะไรเนี่ย
ครับ
ก็ชีวิตก็ น่าจะยัง น่าจะป่วยแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
อา น่าจะป่วยแล้วอาจจะ
ถ้าถ้าถ้าสมมตินั้นยังไม่เจอนะ
ทรุดลงกว่านี้อีก
ตอนสุดเนี่ยน่าจะสุดแล้วเพราะว่า
ครับ
ช่วงนั้นก็เริ่มเริ่มแล้วไม่ถึงกับขั้นนั้น
อืม
ฮะก็อยากขอบคุณพี่แต๋วนะที่เอาสิ่งที่ดีๆไอ้มาแนะนำสาหร่ายลีมูมุยตัวนี้ให้ให้รู้จักให้ได้ให้ได้ทานทานแล้วให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ ถ้ามีโอกาสจะบอกต่อก็
ค่ะ
ยินดี ยินดีนะครับ ก็คือบอก บอกข่าวดีเหล่าเนี้ยกับคนที่ป่วยที่อยู่รอบข้างเรา
อ๋อบอกอยู่แล้วค่ะ
นะครับ
เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เขา
ต้องดูที่เราเป็น เป็นตัวอย่างก่อนล่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้คนคนที่บ้านอ่าน้องคนหนึ่งเป็นเพื่อนกัน
ใช่ไหมครับ? ครับ
เมื่อก่อนเคยเคยเคยพอกินได้ สักอ่าประมาณครึ่งขวดแล้วก็เอาแผ่นกระดาษนี้ไปให้เขาดู
อือฮึ
เขาก็ไม่ดูเขาไม่สนใจเขาบอกว่าเขาไม่กินหรอกพวกอาหารเสริมอะไรพวกเนี้ยเขาออกกำลังกายอย่างเดียวก็พอ
อา ครับ
เมื่อวานที่แล้วซื้อมะขามฝากเขาซื้อมะขามแล้วเอาตังค์ไปให้เขา ไปจ่ายให้เขา
เป็นไงครับ?
อ่าตอนนี้คือคำพูดเขาแววตาเขาเปลี่ยนไปแล้ว นั่งนั่งคุยอยู่เขาก็แอบมอง <laughs> เขาก็แอบมองว่าเออ
<chuckles> เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเรา
เปลี่ยนไป เปลี่ยนเพราะว่าคนใกล้บ้านเขาเขาก็เห็นเหมือนกัน
ถูกไหมครับ? อา
ค่ะ เพราะว่า เขาเริ่มเวลาพูดเวลาเนี่ยคือคำพูดเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ
อืม
เขาบอกเอออายุขนาดนี้แล้วห้าสิบกว่าแล้ว ถึงวัยกลางคนแล้วหรือวัยใกล้ฝั่งแล้วต้องดูแลตัวเอง
อะฮะ อือฮึ
ก่อนหน้านี้เขาเหมือนปิดประตูลูกเดียวอะ
อืม คือไม่ ไม่เปิดใจว่างั้นเถอะ
ใช่
แสดงว่าเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณพี่สมจิตนะครับ
จ้ะ
ว่าจากเดิมที่เคยทรุดโทรมแค่ไหนกับ กับการที่เป็นไวรัสบี
อ่า เขาเขาเคยพูดบอกว่าผิวเหี่ยว
<chuckles>
เขาพูดเองอะนะ
อ๋อ
ผิวเหี่ยว
ครับ นี่ถ้าได้ทาน ที เอส เอ็กซ์ ร่วมด้วยเนี่ย ผมว่าน่าจะ กลับกลายเป็นสาวเลยก็ว่าได้ทีเดียว
อ๋อซื้อไปแล้ว
นะครับ ซื้อมาแล้วใช่ไหมครับ ลองทานหรือยังครับ? แล้ว แล้วเป็นไงครับ?
อ๋อก็ อ่า <laughs> ชอบสาหร่ายมากกว่า
อ๋อ แต่สาหร่ายคือมันตรงกับสิ่งที่เราเป็น
ค่ะ
นะครับ
ซื้อไปทั้ง Eternity ทั้ง
อืม
อ่าสเปซแม็กเนาะ
ครับ
ซื้อไปแล้วแต่ชอบตัวนี้มากชอบสาหร่ายมากกว่า
อืม สาหร่ายนี่คือพระเอกหลักเลย
<laughs> ค่ะ
นะครับ โอเค ก็ขอบคุณคุณพี่สมจิตมากเลยนะครับ ยังไงมีโอกาสคงได้พูดคุยกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>